การดูแลแบบประคับประคอง คือการดูแลที่มุ่งเน้นการเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยและครอบครัว โดยลดความทุกข์ทรมาน ทางด้านร่างกาย จิตใจ สังคม และจิตวิญญาณ เป็นการดูแลควบคู่กับการรักษาหลัก โดยคำนึงถึงความต้องการ และความปรารถนาของผู้ป่วยและครอบครัวร่วมด้วยเสมอ การดูแลแบบประคับประคอง มิใช่เพียงแค่การดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย หากแต่เป็นแนวทางการดูแลในภาพกว้างตั้งแต่เริ่มเผชิญภาวะเจ็บป่วยที่อาจเป็นอันตรายต่อชีวิต ครอบคลุมถึงการดูแลในช่วงที่ผู้ป่วยใกล้เสียชีวิต เป็นการดูแลแบบองค์รวม ตั้งแต่ต้นตราบจนวาระสุดท้าย หลักการของการดูแลแบบประคับประคอง เป็นการดูแลควบคู่ไปกับการรักษาหลัก ดังนี้ หนึ่ง ดูแลทั้งผู้ป่วยและครอบครัว สอง ประเมินผู้ป่วยอย่างถี่ถ้วนและรอบด้าน ให้การดูแลโดยมุ่งลดความทุกข์ทรมานทั้งจากอาการทางกาย เช่น ลดอาการปวด หอบเหนื่อย อ่อนเพลีย คลื่นไส้อาเจียน จากอาการทางจิตใจ เช่น ซึมเศร้า วิตกกังวล เป็นต้น สาม พยายามดูแลให้ผู้ป่วยถึงวาระสุดท้ายอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่เร่งการเสียชีวิต ไม่ยืดการเสียชีวิต สถานที่สำหรับการดูแลแบบประคับประคอง สามารถทำได้ทั้งที่บ้าน โรงพยาบาล หรือสถานที่อื่นๆที่มีความพร้อม โดยขึ้นกับอาการของผู้ป่วยในขณะนั้นเป็นสำคัญ เมื่อการดำเนินโรคเป็นมากขึ้น คงต้องยอมรับความจริงที่ว่าไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงการเสียชีวิตได้ แต่จะทำอย่างไรให้ผู้เสียชีวิตนั้นจากไปด้วยความไม่ทุกข์ทรมาน ครอบครัวได้เตรียมตัวเตรียมใจกับความสูญเสียครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้น การทำความเข้าใจอาการที่อาจเกิดขึ้นกับผู้ป่วยที่ใกล้เสียชีวิต อาจช่วยให้ครอบครัวและผู้ดูแลสามารถรับมือได้ดียิ่งขึ้น การวางแผนการรักษาระยะท้ายและการเขียนพินัยกรรมชีวิต ทีมดูแลแบบประคับประคองจะช่วยในการวางแผนการรักษาระยะท้าย การเลือกสถานที่การรักษา เช่น ถ้าผู้ป่วยเลือกรับการรักษาที่บ้าน ทางทีมรักษาการดูแลแบบประคับประคอง จะช่วยวางแผน และประสานงานในการเยี่ยมบ้าน การวางแผนดูแลล่วงหน้า คือวางแผนดูแลตั้งแต่วันที่ยังสามารถตัดสินใจได้ ในวันที่ยังมีสติ ในวันที่ยังรับรู้ และเลือกแผนการดูแลให้ตัวเองในวาระสุดท้ายของชีวิตได้ ถ้าต้องการทำเป็นเอกสารแสดงเจตนา ที่เรียกว่าพินัยกรรมชีวิต อาจใช้สมุดเบาใจในการที่จะบันทึกแผนการดูแลรักษาสุขภาพล่วงหน้าได้ ใครบ้างที่สามารถวางแผนดูแลล่วงหน้าได้ หนึ่ง ผู้ป่วยที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคที่คุกคามต่อชีวิต สอง ผู้ป่วยที่คาดการณ์ว่าจะมีชีวิตเหลืออีกไม่นาน สาม ผู้ป่วยระยะท้าย เช่น มะเร็งระยะสุดท้าย ไตวายระยะสุดท้าย ตับวายระยะสุดท้าย สี่ ผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลบ่อยๆ ห้า ผู้ป่วยเปราะบาง เช่น ผู้สูงอายุ หก ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง เช่น โรคเบาหวาน ความดัน โรคหัวใจ หรือ เจ็ด ผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรงดี ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ป่วยหรือมีโรคประจำตัว ยังมีสุขภาพแข็งแรง ก็สามารถวางแผนดูแลล่วงหน้าได้ การวางแผนดูแลล่วงหน้า สามารถทำได้เมื่อผู้ป่วยและครอบครัวแสดงความต้องการ หรือทำได้ทันทีเมื่อมีความพร้อม ไม่จำเป็นต้องรอให้เจ็บป่วย หรือเป็นผู้ป่วยระยะท้าย ในวันที่เรายังแข็งแรง ก็สามารถพูดคุยและตัดสินใจวางแผนดูแลล่วงหน้าได้ หากสนใจการดูแลแบบประคับประคอง การวางแผนการรักษาระยะท้าย และการเขียนพินัยกรรมชีวิต สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โรงพยาบาลน่าน ดังนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code น่าน Living View ตาม คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้